แล้วก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะเรามีการหารือตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นี้แต่ผมก็กังวลเพราะว่าเราเห็นอยู่สมุทรสาครก็เป็นเพื่อนบ้านเรานะก็ได้คุยกับท่านปลัดและก็ท่านอธิบดีกรมโรงงาน ท่านก็ได้ให้ข้อมูลมาแล้วก็มีคำสั่งให้ตรวจทั้งหมดแต่เราตอนแรกเราเน้นที่โรงหล่อโรงโรงเคลือบเนี่ยเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่โรงโรงที่เป็นหลอมโลหะเรามีเก้าสิบแปดแห่งก็ได้ออกคำสั่งให้ไปตรวจทั้งหมดแล้วนะแล้วก็แต่ที่ตรงจุดนี้ไม่ได้เป็นใบอนุญาตเป็นโรงหล่อหรือว่าโรงเคลือบเพราะว่าอันนี้เป็นเก็บวัสดุเก่าซึ่งนี้ก็ได้สั่งเพิ่มเติมมาแล้วพร้อมเอารูปพรรณเนี่ย ให้ทุกเขตลงเดี๋ยวนี้เลยอย่างเขตบางซื่อเนี่ยมีสามมีสี่โรงอยู่ตรงนี้สามโรงอันนี้เป็นสามใบอนุญาตต่อเนื่องกันอีกโรงหนึ่งตรงประชาชื่นไปตรวจแล้วไม่มีอะไรผมคิดว่ามาตรการขั้นแรกคือไปพยายามสืบค้นต้องขอบคุณทางตำรวจที่หาเชิงลึกจนเจอนะครับแล้วแล้วมันคงไม่ได้หาได้ง่ายๆเพราะเขาก็ปิด อันที่สองคือคงต้องประกาศนี้เป็นพื้นที่สาธารณภัยในตามพรบ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้ผอเขตของของในส่วนของกทมนะเป็นผู้อำนวยการแล้วก็ ตรวจสุขภาพของคนในพื้นที่คงต้องร่วมกับกรมควบคุมโรคอีกทีหนึ่งนะครับก็